หน้ากากเชื่อมปรับแสงอัตโนมัติ Longwell สามห้าศูนย์ เอส เอ็ม จี นะครับ รุ่นใหม่เป็นเลนส์ True Color นะครับ เลนส์จะใสแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแผงชาร์จโซลาร์เซลล์อัตโนมัติด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวหน้ากาก ใบรับประกัน คู่มือการใช้งาน อะไหล่กันสะเก็ดตัวนอก กันสะเก็ดตัวใน ถ่านสำรอง และสายคาดหัวสำรองนะครับ วิธีใช้งานนะครับ จุดแรกที่ปรับคือด้านข้างหน้ากากนะครับ ปรับจากโหมดกายเป็นเฉดความเข้ม เก้าถึงสิบสาม นะครับ เสร็จแล้วมาลอง test ตัวด้านในแล้วครับ กดปุ่ม test หน้ากากจะมืดนะครับ ตัวถัดไปก็คือตัว sensitivity นะครับ สามารถปรับความไวในการตัดแสงจาก low นะครับ ไปถึง high ได้ ตัวต่อไปคือ delay นะครับ ปรับความหน่วงเวลาจากมืดมาเป็นสว่างเมื่อเราเชื่อมเสร็จนะครับ F นี่คือ fast S นี่คือ slow ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนถ่านนะครับ สามารถบิดแกะออกเพื่อเปลี่ยนถ่านสำรองได้เลย